ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา ดักตุ่นนะครับ อาอาจจะคุ้นๆนะครับว่าเป็นที่เดิมนะครับ ที่เราเคยมาดัก ตรงนี้นะครับที่ผมเป็นกับดักขัง ที่ใช้ท่อ พี วี ซี ดักนะครับแล้วมันก็ ไม่ได้ครับผลคือไม่ได้นะครับดักตอนนั้น โอเคครับ คือผมมาเห็น ขุยตุ่นอีกตรงนี้อีกอันนึงครับ คือตรงนี้ครับ ขุยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ ตรงนั้นนะครับ ตรง ใบไม้ตรงนั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นมันอาจจะมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ วันนี้จะมาดักด้วย กับดักที่เป็น กับดักหนูนะครับ แบบนี้นะครับ กับดักหนูแบบเหล็กที่เป็นลักษณะแบบนี้ผมจะเอามาดักตุ่นครับ ซึ่งที่บ้านผมก็ใช้ตัวนี้ดักตุ่นได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ขุดให้มันเจอรูกันเลยดีกว่าครับตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้ ผมก็ได้ถางป่าออกนิดนึงก็จะ สังเกตเห็นแล้วนะครับว่ามัน ขุยใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ขุดให้มันเห็นรูกันนะครับผม นี่นะครับคุณผู้ชมก็ ขุดเจอแล้วนะครับ รูหนึ่งไปทางนั้นนะครับรูหนึ่งไปทางนี้ เดี๋ยว ผมว่า ดักไว้ทั้งสองรูเลยดีกว่าครับ เราไม่รู้ว่ามันอยู่ทางรูไหนนะครับ โอเคครับเมื่อเรา เจอรูแบบนี้เราก็จะขุด เป็นโพรงเข้าไปนะครับโพรงใหญ่ๆ ที่เรา กะว่าที่เราจะใส่ กับดักไอ อะไรนะ ที่เป็น กับดักหนูนะครับ เราสามารถยัดเข้าไปข้างในได้ขุดเป็นโพรงเข้าไปครับ โอเคครับเราไปขุดกันเลยดีกว่า โอเคนะครับเราก็จะขุดเป็นโพรงเข้าไปข้างในนู้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูนะครับ เข้าไปข้างใน ลักษณะประมาณนี้นะครับ กะว่าเราจะเอากับดักของเราใส่เข้าไปได้นะครับ ใส่เข้าไป ไว้ข้างในแบบนี้นะครับ แล้วเรา แล้วเราก็กะระยะข้างบนด้วยนะครับเวลากับฟัน กับดักเราทำงานเวลามันจะฟาดขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ เราอย่าให้มันไปโดนดินข้างบนนะครับเดี๋ยวมันก็จะ เป็น บาวีครับ อะไรบาวีไม่มีประโยชน์ครับผม แค่นี้ก็เล่นนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับอีกข้างหนึ่งเราก็ จะทำเป็นเหมือนกันเลยนะครับผมทำเป็น ขุดเป็นโพรงเข้าไปลึกๆนะครับ กะระยะให้เราสามารถ เอากับดักแล้วเข้าไปได้ ไม่ต้องพูดมากแล้วนะครับเราไปทำกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะเอา กับดักของเราตัวนี้นะครับผมใส่ เหยื่อก่อนนะครับเหยื่อในที่นี้ผมจะเอาเป็นข้าวโพดนะครับ แบบลักษณะนี้นะครับข้าวโพดที่แก่แล้วนะครับ เราจะตัดเอาแค่ตรงนี้นะครับผม ผมว่ามันต้องกระเด็นแน่เลย ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ เราจะทำสองอันเพราะว่าเราทำ ดักสองข้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เอา ข้าวโพดของเรานะครับมาใส่ กับดักเราก่อนนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ ตรงกลางมันก็จะมี ที่อ่อนๆให้เสียบอยู่นะครับ นี่นะครับผม ก็ใส่สะเก็ด เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะเอา เข้าไปข้างในเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอาใส่เข้าไปในโพรงแบบนี้นะครับผม ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปในโพรงแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเชือกเราก็ เอา ตอกหลักแล้วก็เอามัดติดไว้แบบนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มัดติด ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ กับดัก กับดักที่ดักด้วย กับกับดักหนูนะครับทำไมติดอ่างด้วย โอ้ขออภัยนะครับพูดอะไรไม่ค่อยเข้าใจ นะครับ ก็กับดักก็จะประมาณนี้นะครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ